ซินแสปรับโหงวเฮ้งยังไงให้เงินเข้าคะ
โอเคนะคะ เรื่องเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยต้องการนะคะซินแสเองก็ต้องการเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยเคล็ดลับการปรับโหงวเฮ้งให้เงินเข้านะคะซินแสจะบอกเทคนิคให้ทำอยู่ 3 จุดนะคะ อย่างแรกเลยนะ จุดที่รับวาสนาหรือพลังงานจากฟากฟ้านะคะท่านผู้ชมนะ คุณต้องทำแบบนี้คือหนึ่งเลย ไปกันระหว่างคิ้วให้เปิดกว้างกว้างอย่างน้อย 2 นิ้วมือ ระหว่างคิ้วใครกว้างใครผ่องใส ระหว่างคิ้วใครสวยงามก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับพรจากฟ้าหรือโอกาสดีๆ แล้วหนึ่งนะคะ อันที่2นะคะ การเงินนะหรือการบริหารการเงินเองเนี่ยคุณจะต้องดูนะคะที่บริเวณปลายคิ้วนะคะ ปลายคิ้วใครที่ไม่คุมตา ปลายคิ้วใครที่สั้นเกินไป บ่งบอกว่าคุณมักจะถูกคนรอบข้างเอาเปรียบ ดังนั้น ตื่นมาปุ๊บนะคะ รีบเขียนคิ้วนะคะ ให้ยาวสุดปลายตาและปลายคิ้วนะคะ ห้ามต่ำกว่าหัวคิ้วเด็ดขาด ปลายคิ้วที่ต่ำกว่าหัวคิ้วเนี่ยบ่งบอกว่าคุณบริหารการเงินไม่ค่อยเก่ง มีโอกาสที่จะเสียเงินได้ง่าย และจุดสุดท้ายนะคะ จุดที่บ่งบอกถึงการเจรจาแล้วได้เงิน การเรียกทรัพย์นะคะ หรือบางครั้งเนี่ยการค้าที่ทำให้เกิด connection ที่ดีขึ้นเนี่ย ให้คุณหมั่นยิ้มแล้วก็ก่อนนอนนะคะ ทาลิปมันบำรุงปากเขาบอกว่าหญิงใดชายใดที่ปากแตกนะคะ มักจะเสียในเรื่องของการเงินและความรัก ส่วนถ้าใครปากเต็มอิ่ม ปากอมชมพู ปากไม่แตก ปากมันเป็นละเลื่อ นั่นแหละโชคดีเรื่องความรัก ลองไปทำ3อย่างนี้ดูค่ะ รับรองเลยว่าคุณมีโอกาสดีขึ้นอย่างแน่นอน